ที่เห็นอยู่นี่คือกระจกกันกระสุนที่ถูกยิงด้วยกระสุนจริง และที่น่าทึ่งคือแม้จะมีรอยใหญ่ขนาดนี้หน้าต่างรถก็ยังคงเปิดปิดได้ตามปกติ ไม่เพียงเท่านั้นด้านในรถไม่มีรอยร้าวหรือความเสียหายเลย นี่คือหนึ่งในบริษัทรับดัดแปลงรถกันกระสุนในอเมริกาที่ออกแบบกระจกให้หยุดกระสุนได้ กระจกกันกระสุนนี้ถูกสร้างขึ้นจากคอมโพสิตหลายชั้นที่ออกแบบมาเพื่อกระจายแรงกระแทก จนเขาอ้างว่าสามารถต้านทานกระสุนปืนไรเฟิล Barrett ได้ และเขาก็ได้พิสูจน์มันจริงๆ โดยตัวเจ้าของถึงกับเข้าไปนั่งอยู่ในรถขณะที่ทำการทดสอบ และผลลัพธ์ก็เกินคาด กระจกสามารถป้องกันกระสุนได้อย่างไร้ที่ติ และไม่ใช่แค่กระจกที่ไม่แตกนะ แต่ทั้งในรถเองก็ยังปลอดภัย ซึ่งจริงๆ แล้วในสหรัฐอเมริกามีบริษัทที่เชี่ยวชาญการดัดแปลงรถให้กันกระสุนมากมาย และพวกเขาไม่ได้ทำแค่กระจกแต่ยังทำประตูเหล็กกันกระสุนช่วยป้องกันด้านข้าง และยางรถพิเศษที่สามารถขับต่อไปได้อีก ห้าสิบ กิโลเมตร หลังจากที่ถูกระเบิด และช่วงล่างเสริมเกราะที่ทนต่อแรงระเบิดจาก ซี โฟร์ ปริมาณ สองร้อย กรัม และนี่ก็คือมาตรฐานความปลอดภัยที่ล้ำหน้าสำหรับคนที่ต้องใช้ในสถานการณ์คับขัน ซึ่งบอกกันตรงๆในอเมริกานั้นมีขายทุกอย่างจริงๆเลยครับ